กิ๊ก
นั่น
กิ๊กอุ้ยมึงแน่ครับคุณอันเดชกิ๊กอุ้ย
นั่นอู้ เฮ้อเฮ้อ อุ้ยอุ้ย อุ้
อุ
ย้
ยโอ้ยกิ๊ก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 อุ้ย
ไป ตาเป็นแห่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เอาลุ้นครับ
อุ้
อุ้ยพี่น้องหลังนี่มาคัก
ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จากทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พบกันเสาร์วันที่30เนาะค่ะ30มกราคม2569จ้ะวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงมายามหมงเนาะ
แม่นครับผม
เอาใส่ไว้เมื่อวานเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อวานเฮาก็ยามอัตปาเนาะ
แม่นครับ
ใส่ไว้หมองเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้าใส่ขามขึ้นสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะเมื่อวานเฮาก็มานไปเต็มกระติกเนาะ
แม่นครับ
ไปเลยจ้า
ไปครับผม มาเริ่มยามเลยครับผมหลังแรกครับผมใส่ตุ่มขามขึ้นไปครับ
แรกแห้งหมาน สิมานบ่
เมื่อวานนี่ยามเอาแต่ปลาใส่ตุ่มไปคือเก่าครับ
มาสิมาแต่เก่าก็สวยคือเก่า อุ้ย
คนสวยคนสวย
เพ่งบ่ละอ่ะ
นี่บ่หลังแรกครับผมลุ้นน้ำกันครับ
แข็งบ่เนาะฮะ
เสียงหยัง
เอ๊ะ
โอ้
มีอยู่อ่ะมีอยู่
สุดยอดอยู่ครับปลากั้งตัวงามปลาซิว
นั่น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  ใครอยู่ใครอยู่
กันผ่านเลยครับผม
ยังขาดอยู่แล้วล่ะอ้ายมีกระปู
เนาะ
มีปูหินน่ะตุ่มขาดปลาออกตัวหนึ่งพวกกิ๊กว่ะ มีกุ้งน้ำบ่ กุ้งก็มีตัวละอ้ายหันบ่หลาย กั้งสองตัวตัวใดยังขาอยู่นี่ปลากับปู ปลากับปูหิน จ้ะ
โอ้ยตะเวน กำลังสาดส่องลงมาครับผม
มองว่างกระติก ไม่บริวางฟัง
โอ้ยมั่วเลย
หัวบ่
สายตัดแสง
แสงบ่ แสงแดดบ่
นี่ครับผมหลังนี่เป็นไงกิ๊ก
มีกังอยู่จ้ะ
คืออยู่ครับ
ตัวใหญ่อยู่ไอ้ น่ะยังบ่ทันได้หอดหมองเหมาะๆเลยจ้ะพี่น้องสิเอา แยกปูออกเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
ทึบ จ้ะ
โอ้สุดยอดนี่ครับ เสาร์นี้
โอ้ลงน้ำแต่เช้าพี่น้อง
<laughs> เย็นบ่กิ๊ก
หนาวหนาวหนาว
นี่ครับผม
น้ำหนึ่งอยู่นี่ใส่จม
ใส่จมครับหลังนี่เป็นจังไดเนาะป่า
มอง เร็วล่ะ มันยังมาเนาะคือเม็ด
ดึกดักบ่กิ๊ก
นี่ตัวละโอ้ยกังคือ
อุ้ยปลากังใหญ่ครับผม
งามแท้ เหลืองอุ่ย
เรื่องหุยเลยครับ
จ้ะ ซิวกระตัวงามอยู่
นี่ครับโอ้ นี่ครับผม
ตัวเหลืองไอ้หวยเลย ใส่ใหญ่อยู่เด้อเนาะไอ้เนาะ
ใส่นี่นะครับผม
ข้างขาวข้างขาว
ข้างขาวหมาบเลยครับ นี่ครับปลา
จ้ะ อีกหลังจ้ะ
เอาดีๆ
หาเหลี่ยมหาลายลงไปสิ
หาเหลี่ยมบ่
หาเหลี่ยมจ้ะ
เริ่มแล้วกันพี่น้อง นี่ครับผมเป็นยังไงหลังนี่ อุ้ยอุ้ยกิ๊กอุ้ยเอาไอ้กั้งนอกน้ำบ่
อุ้ย จ้ะ นอกน้ำ
โอ้ปลาซิวเขาตัวงามอยู่เด้อครับ
ไอ้ซิวเขายามมื้อเช้าเนาะ
แม่นครับผม
กางเขา ไอ้กางเขาแต่หัวค่ำที่นี่ ตัวงามอยู่ปลาซิวเขา
นี่ครับผม ปลา ไอ้กั้งนอกน้ำไม่ปัญหา
นอกน้ำ
กั้งแดดเดียว
<laughs> ตัวใหญ่เติบเนาะบนนั้นนอกน้ำเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าปลาซิวเขานี่เขายามมื้อเช้าเนาะ
เขายังมาเสา พอใส่ตุ่มจมครับผม
จ้ะ
ดูลูกกันอีกหลังหนึ่งนี่ครับผม
นี่ก็ได้แล้วนี่จำไว้โอ้คุณ
อากาศก็มีเย็นๆแน่ครับมื้อนี้
คุณที่ตนคุณด้วย
ที่ส่วนผมเมื่อกี้
ดี
เอา
เรือสวนข้างสีใช้สวนข้างขุดนี่เด้
ไปยัง อะไร
นั่งดีเด้อตากล้อง
<laughs>
มีอันใดบ่หนอ
ดู
มีหยังให้ได้จักบ่
รุ่นครับรุ่น
ฮะ
<laughs> เอา
ฮะอู้กังบ่ขาดเนาะไอ้เนาะ
ถ่ายเด้อครับ ไอ้กังมีแต่ใส่งามๆอยู่ครับผม
อีกหลังนี่จ้ะ
ปลาซิวเขาแน่ นี่นะครับผม
ขาดบ่ ปลาออก
ตุ่มขาดบ่
ขาดอยู่ดอกปลาจังออกได้
ปลาจงรุดลงมาเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับผม
นั่นจ้ะ กุ้งก็มีเล็กน้อย บางเพิ่นบ่ค่อยเป็นหินเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ล้างนี่เมื่อวานเด้
หลังนี้เมื่อวานจวดจาดให้ได้ครับผม
ว่านตรวจจาดมื้อนี้จักสิจังได
มันนี่สิจาดจวดบ่ <laughs>
เช้านี้สิเป็นจังได
ใส่ขามขึ้นแล้วนำครับผม
มันลอย
ลอยทางนอกเนาะ
ทาง มีอะไรบ่เนาะคือสิมิดมิด เฮ้อ
เอ้า
บ่มิดบ่มิด
ไอ้กั้งครับผม
แนวหา
รอบเช้านี่
กินกลางคืนนั่นน่ะเพิ่นอุ้ยอุ้ยขาดติ
ของแท้ ปู มันบ่ทันได้เขา
แม่นบ่
แม่น
ว่ามันขาด ถ้าขาดเดี๋ยวไอ้กังออกดิ ปูอยู่ข้างนอกบ่าย
ปูอยู่ข้างนอก
ปลาซิวนี่เบิดตะวันบ่
โครงไก่ เกลือเลยครับผม
โอ้ กุ้งก็ตัวใหญ่ตัวละ
นี่ครับปลา
ตีตีเลยกุ้งกับปูนี่จ้ะ อีกหลัง
ไปลุ้นกันต่อครับผม
หลังหัวใจอยู่บ่เอ้ย
ไปอยู่นี่ได้กี่คือลงเลิกแค่เลย
เนี่ยตัว
อิหยัง
สีติงติง
ที่ตีหัวกิ๊ก อุ้ย
นั่น
ไปกลางสองบัดนี้ครับผม
จ้ะ ต้นอีปู
ปูอีกเพียบ <laughs> ไม่ต้องห่วงปูครับผมเต็มที่
ใช่อยู่ ใช่อยู่บนบนอก เขาตอนเสาร์เนาะ
ครับผม
กลางสองกลางสองเตะ แล้วก็ปลาซิ่วเขาสองปลากะโอ้อันปู อย่าหนีบกันตีล่ะหนีบกันเลยบ่ยอมลงมาเลย ปุ่น
โอ้ยเอียงนั่น
อิหยังอ่ะ ของแถมบ่
ของแถมบ่
โอ้โหเด้อเมื่อกี้เอ้ยอีหลีไอ ไอออกเด้อ
ปริงครับผม
เฮ้ยบักเอวอ่อน
เอาใส่
มันสิใส่นี่ละ
เอาใส่ โอ้ใส่ได้หันก่อนบ่
จ้ะ
เดี๋ยวปีงออกก่อนเด้อครับผมบ่อยากให้เบิ่งครับ
มีอะไรบ้างอ๋อ
เป็นไดบัด หลังนี่
เป็นว่าที่
โอ้อยู่พุ่นนึกว่ามันอยู่หม้องนี้
หมู
จวดจ้า
ตรวจบ่พูนี่
โอ
นั่นห้ยังล่ะ
ย ปลากังมีอยู่ครับแต่หังบ่ดีเลยย่านกับปูบ่เพิ่นน่ะ
แม่กับปูหลายกว่าปูเป็น10
พุ่นครับ คักหลาย ปูสุดยอดแฮงครับปู
แต่บ่ทนสอมตุ่มนะอ่ะ แม่เว้าผิดบ่เจ้าหรือข่อย
เจ้า
<laughs> เจ้าเนาะ
<laughs> เจ้าบ่ทนซ้อมตุ้ม
<laughs> เจ้าก็คือข่อยข่อยก็คือเจ้าว่าติ
สอนนำกันนั่นล่ะ
ซ้อมซอยกันเด้อจ้าเด้อ
ขาดเป็นขาดครับพี่น้องขันในปูเขาได้หลายแน่นี่
จ้ะ เอาปูออกไปเรื่อย
ตีหยังหน่อย
แม่นบ่
ตีแมงไหมบ่
แม่นตุ่มติงหรือแม่นแมง ไอ้นอแมงหลอดอยู่นู่นเรื่องเลยอ่ะ
โอ้ยย่านแมงไหมอันนี้นะเฮ็ดให้ตุ่มติง
แม่นอยู่ตุ่มตี แต่ว่าโครงไก่ข้างในคิดถึงตีอยู่ได้หลายเคลื่อนไหวนะ
เกิดไว้บ่เอาขึ้นมาเบิ่ง
จ้ะ
อันนั้นเด้ อู้
นี่
สุดยอดไปเลยครับ
นี่จ้า นี่กั้ง
นี่แหละครับ ยามเช้าก็สิมีไอ้กั้งนี่แหละ ส่วนมากครับผม
หลักๆ เนาะๆ
หลัก
เพิ่นหากินกลางคืน
แม่นครับ
แต่เมื่อวานเพิ่นก็เข้าแน่อยู่เด้
เขากินทั้งคืนทั้งเว็นแหละเพิ่นนี่ครับผม
จ้ะ
กินเบิดมื้อ
<laughs> แต่ส่วนมากกลางคืนเพิ่นสิถนัดเนาะ
แม่นครับ เห็นบ่ครับ เพิ่นสิ
ส่วนปลาซิวล่ะสิเข้ากลางเว็น จ้ะ
เอาแม่นๆ เด้ ขอน <laughs> อย่าให้ขอนพลิกหรือพลิกจากขอน
บ่แม่นพวกกิกเด้อ
ตั้งแต่ขอนเลยวะ
มันใจบ่ บ่มั่นใจเนาะ ย่านปีนลงเนาะ
แม่น นั่นแล้ว นั่นแล้ว เอาลงดู แต่ในความลงปลากั้งอะ
เอาขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นบ่ได้เด้เพิ่น
ให้กะกะ โอ้ หวานกระเด็ดไปได้หลังนี่ นี่เป็นจังได
เด็ดบ่ อุ้ย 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 หลังนี้พี่น้อง
หลังนี้
ศูนย์รวม ศูนย์รวมครับผม ปลากั้ง ห้าตัวมาพี่กิ๊ก ตบน้ำมาพี่
ห้าอยู่ดอก ห้าหกตัวพุ่นละ
ผมมึงเนี่ยครับ
อุ้ย ใส่สวยๆ เลยจ้ะ
ไอ้กั้ง เออ ขอทายให้ครับ
ขอทายเนาะ
โอ้ย โตนเลยปลากั้งครับผม คักคัก
ดิ เอาใส่ต้องดิ
ไป ไป ถ้าไปใส่กับไปเบิดไป
อันนี้นะหัวหน้าอ่อนโตนเลยจ้ะ
นี่ครับ เฮ้ย
หลักๆ ตอนเช้าจะหลายแต่น้องกั้ง คุณกั้ง นั่น
ครับผม นี่ครับ ใสงามๆ
จ้า มีหยังวะเนาะหลังนี้เนาะ
<laughs>
ดูน้ำกันจ้ะพี่น้อง สีเงียงๆ เงียงแต่บ้านหรือใด
ไอ้กั้งอีกคือเก่าครับ
กั้ง ไอ้กั้ง ไอ้กั้ง ไอ้กั้ง
โอ้ย นี่ไอ้กั้งสุดยอดแฮงครับผม
ปลาขาวปลาซิวตัวสวยอยู่จ้ะ โอ้ ลูกข่อยเป็นพญา อีปู อีปูหนีบ ปูก็มีนะคะ นี่จ้ะ อย่าหาว อย่าหาว ตัวงามเนาะ เอาแล้วมีตุ้มปิ้ง
ตุ้มปิ้งบ่ ถ้าตุ้มปิ้งมีเปอร์เซ็นต์เด้อครับ ถ้าตุ้มเงียบ ตุ้มเงียบนั่นจังเปอร์เซ็นต์บ่มี
คือจังสีปิงๆ เลยล่ะ
แม่นบ่
เอาตะกร้อมาเพิ่นได้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยมันจริงๆแล้วล่ะนั่น
นั่นนั่นกิ๊ก
นั่น
กิ๊ก
นั่น
กิ๊กอุ้ยมึงแน่ครับ
นั่นอู้ ย
โอ้ยพี่น้องเลยครับผม
เด็ดเด็ดหลังนี่เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดนอกกิ๊ก
จ้ะ
พูดนะครับผมปลา
ปลากังโตใหญ่จ้ะเฉพาะตุ่มตีง
ตัวนี้ไง ใช้ว่าเด็ดยกโปอีกเบิ้ง <laughs> เอาไปคนกิ๊กเลย
นี่ละนี่อ่ะ
ที่เด็ดที่เด็ด
โอ้โอ้โอ้เสียเสียเสีย
นี่ครับนี่ครับโอ้ย
พาด แน่นแท้
ปวดตูนเลยครับหลังนี้
เราจังค่อยมาทานเนาะผูกแน่นๆนี่เนาะเพราะว่านี่สงสัยผูกบ่แน่น
แต่ว่าสายโดดอันตรายด้วยครับ มันมาอยู่ใต้น้ำนี่
นี่
นะครับ
อู้ยไซส์ใหญ่ กั้งไซส์สวยจ้ะ
ครับผม
จ้ะ อีกหลังนึงจ้ะ ถือว่า มีอีหยังบ่เนาะคือบ่ตีงเนาะหลังนี่
<laughs>
เฮ้อเฮ้อโอ้ย
ผู้นั้นเด่นเก๊กอุ้ยอีกคือเก่าครับ
โอ้ยหลังนี่ก็คักคือกันจ้ะ
โอ้ย
จังสี่อีกจ้ะปลากังเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับผมมึงเนี่ย
เอ้ย
พี่น้อง
บางวังไหนเนาะอ้ายเนาะอ้ายเนาะ
ประกัน แมนครับผม โอ้ยสมหวังเลยครับผมนี่
สมหวังสมหวัง อุ่นตวนอีกคือเก่าอ่ะ
โอ้ยประกันพี่น้อง ประกันแดดเดียวมาแล้วครับผมบัตร ครับ
กระโดดเด้อ
สวยงามมากเลย
เอา นี่ออกก่อนจ้ะ อีกหลังหนึ่งจ้ะข้างๆกันนะไอ้
ข้างกันครับผม
พอคนระวังเนาะ
หลุดน้ำกันอีกครับผม
ใส่
จะมีปลาอะไรไหม
จังหวะเด้อไอ้คือจังบ่ติง
บ่ตีหัวนี่
โอ้ย
อุ้ยมีคือเขาครับผมพุ่น
นี่คือเก่า
พุ่นครับผม
มันใส่จมเนาะ
พุ่น
แต่พอโทรวังหันถึงสาม
สามครับผม
สี่เตะ
โอเคซ้ำนี่ ห้วยหน่อยๆครับผม
เอาทุกหลังเนาะ
เมื่อวานเดี๋ยวเอาเต็มติ๊กไปแล้วครับ
<laughs> ไอ้กั้ง โอ้หลังนี่ผูกแบบ
ยางมัดป่ะ
บ่
โอ้ปลูกเรียบร้อย
ผูกตุย ผูกอิงติ่ง
ได้แล้วป่ะ
แกยากๆจ้ะ
แกงหยาครับผม
เพราะว่าบ่ได้อิหยังก็ทบหมวยบ่
แม่บริสุทธิ์มวย
<laughs> เอาไอ้ลงเบิดและละปลาเดี๋ยวตะปูจะเอาใส่นี่ จ้ะ แต่ว่ายังบ่ตี
<laughs> บ่ตีบ่กี่
เนาะ บ่ตี
จริงๆก็ทารุณน้ำกันละครับเพราะเที่ยวเพิ่นนิ่งครับผม น้ำนิ่งไหลลึก
ไม่ตีงไม่ตีง ไม่ตีงจริงเลย
นี่
หนาวบ่
โอ้ย
ลูกพัดเป็นปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือนี่แหละครับ
มาเลยขวัญเอ้ยขวัญพอกี ลูกข่อยจะเป็นพญาวัดปีเลย
นั่นอุ้ย
โอ้ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
คุณครับจัมโบ้
จัมโบ้
ปลากังใหญ่เกิดจังเสียเด้อครับบ่ทอปลาคอหน้านะครับผม
<laughs>
ปลาคอกัง
เนาะ
แม่นครับผม
อู้ขีบแดงจริงๆเลยไอ้
แม่น แดดกำลัง
ตกใจตกใจน้ำพระเอก
<laughs> ขาขึ้นจิเลยมัน
คุณเหมือนขลาด
<laughs> โอ้ยครับผม เอา ครับผม
อ่าน
ครับปวดขีบโอ้
อุ้ย
ยคือว่าตัวใหญ่ด้วยครับเนี่ย
ใหญ่สุดของเพื่อนละ
คนสองตัวนี่อิ่มเบิดเฮือนเลยครับผม
แม่นจ้ะ
ตั้ง 4-5 คนนี่ครับผม บ่ใส่สุรสแน่เลยว่ากินบ่เบิดเลยครับ
<laughs> บ่กินก็ได้ค่ะบ่ใจ
<laughs>
ตีงบ่หลังนี่ ตีงไม่ได้ละเนี่ยตีง
เอาเบิ่ง
เนี่ยตีงหย่อนน้ำหรือตีงหย่อน
มีแนวดึงบ่
มีอะไรตีง <laughs> มีอะไรดึง นี่ยังดึงบ่ ข้างหน้ามันซื่อๆอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้
โอ
ย้อุ้ยปลากังอีกแล้ว
ยปลากังพี่น้องอีกแล้วตกน้ำมันไม่กิน
อุ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่ได้อ่ะเนี่ยดูดิ
พวกแง่ครับผมพูดนะ
เอ้
โอ้ย
ย เก็บปลากังเนาะ
สุดยอดที่เด็ดครับปลากังบ้าน
ห้องนี้เนาะ
แม่นครับผม
ห้องปลากังเลยล่ะ
ห้องปลากังครับผม
เป็นวังปลากังหน่อยเนาะ
นี่นะครับ
หลายแต่ปลากัง
อุ้ยใหญ่เลยครับ ปลากังรุ่นบิ๊กอยู่ครับนี่ นี่ครับ
โอ้ย ตะขีบแดงตะเรื่องโอ้โหเต็มกำเลยจ้ะพี่น้อง
แต่เต็มกำสุดยอดเลยครับ จะได้ขี้ติงบ่
ตีงตีงได้ล่ะ
ถ่ายเป็นหลุ่นตุ่มติงนะครับแนมไป
ตีงได้ล่ะ มีความตีงตีงมีน้อยยังเงี้ย
มีความเคลื่อนไหว
ตีงบ่แห้งแต่กระตีง หน้าตาฝาดบ่
ฝาดนะมั้ง
<laughs> แม่มาคือจังตีงอยู่นะ ตาฝาดบ่
อันนี้กิ๊ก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 อุ้ยเป็นไงอีกแล้วครับเป็นไงครับ
ตาฝาด ตาบ่ฝาด ติงลีคุณนะสายใหญ่อีกแล้ว
ใส
จ้ะ ใส่สวยอ่ะ
นี่ครับผมเอา
ได้ละมองงับ
เป็นรุ่นนี้เขาทาอยู่ด้วยครับ
อากาศเปลี่ยนแปลง ก็เป็นวัดหน่อยเนาะ
นี่ครับโอ้ย
อุ้ยตัวนั้น
กายเครื่องตีกเลยด้วยครับ
บิ๊ก ตัวนั้นบิ๊กมา
โอ้โอ้โอ้ระวังด้วยคนเนี่ย
อย่าได้จ้ะ อย่าได้จ้ะ
ใจเย็นๆด้วยลูกพี่ ใจเย็นใจเย็นนี่ไงครับ
อุ้ย จ้ะ เราก่อนเขาใส่ล้างนี่ถือปลาหยาได้หน่อยเนาะ
แม่นะครับ
เป็นแบบนี้บ่เห็นจ้ะ
ปลาเหงาบ่ท่านเห็นเลยครับ ของแท้อีสาน
เบิดปะจักเนาะ
แม่น
อุ้ย ตุ่มติง
เป็นไดกิ๊ก เป็นได
ตุ่มติงอ้าย
ติงตุ่มบ่
อุ้ย ตุ่มติงแฮง
กอหยังล่ะกิ๊ก
จัก
อุ้ย
ตัวติงแฮง
อุ้ย อุ้ย กะย้อนตัวใหญ่
มันแข็งแรงเนาะอ้ายเนาะ
ตบน้ำกิ๊ก ตบน้ำ
นั่น
พุ่นครับผม
ปลากั้ง ว้าย ปลาแอวอ่อนก็มี
แอวอ่อนก็มีบ่ เอา บ่ต้องย้าน
ย้านตัว
เพิ่นขึ้นโคกแล้วเป็นที่ของเฮาแล้วล่ะ
เพิ่นกำลังสิออก ให้เพิ่นออกก่อน ออกไปบ่ล่ะ ออกไป
โอ้ย เพิ่นออกยากแท้เด้ ลีลาแท้เด้
มันกำลังเข้า เพิ่นหาวเนาะ เพิ่นดิ้น
นี่
ไขก่อน เปิดไว้โดนบ่ได้เด้ มันยังใกล้น้ำ
สายโดดก็มันฟงโด่งมาเลยเด้ครับ
เอ้ย จ้ะ จ้ะ
ไปกิ๊ก จริงจริง ตุ่มจริงกิ๊กเลย ข้าวนั่ง นี่ครับ ติงเลยครับตุ่ม
ติงบ่แห้ง
เอ้า
ติงบ่แห้ง อีปูดึงตุ่มบ่
ปูดึงตุ่มบ่
ติงบ่แห้งเด้
แม่นบ่
มันติงแห้งนะไอ้กะ โอ้ย พุ่น
มีหยังคือขวบทั้งพุ่น
มันคือติงอยู่พุ่น มันเพิ่นออกของเฮา
อันเด้กิ๊ก อันเด้กิ๊ก นั่นเด้ สาม
อู้ จ้ะ
พุ่นครับผม
สามอยู่เนาะ หันบ่บิ๊กปานใด
นี่ตัวจอบทั้งพุ่นคือเป็นแต่ตัวใหญ่แท้
ใหญ่ดอก ออกของเฮาว่า
ออกฟงไปเลยบ่ นี่ครับผม
อุ้ย ลูกข่อยเป็นพญา นั่น นั่น คือออกหลายโตแท้ เอ้า กะปูกะหนีพ่อกะปู
เอ้ย
ได้เบิดทั้งสาม
ได้เบิดทั้งสามพี่น้อง ว่าไงวะนี่ ออกสามได้เบิด เมื่อกี้มือไวเติบ ปิ๊ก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 
อันนี้มีแต่ดิน
ล้างก่อนเนาะ
สุดยอดเนาะ
แม่นครับผม
ออกสามได้สามจ้ะพี่น้อง
เปื้อนดินนี่ยังหน่อยคุบใส่ดิน
จ้ะ
เพียวตั้งเทิงพี่กิ๊ก ครับผม
อีกแล้วจ้ะ นี่ก็จมแล้วบ่ตีงเนาะ คือบ่มี <laughs> บ่ตีง ไม่ตีงจริงเลย ปลาหนาบ่
นั่นดิกิ๊ก
มีอยู่จ้ะ
เพิ่นบ่ตีงเนาะ เพิ่นหนาวนั่น ปลาดุกหน่อยก็มี
แม่นบ่ อ๋อ แม่นอีหลี ปลาดุก ปลาดุก แต่ว่าใส่บ่ใหญ่เนาะ ปลาดุกอ่อน
แม่นครับผม
พี่กายเขาได้ใส่ใหญ่ได้ที่ไหนเนาะ
นี่ครับ
ใส่ปลาดุกใส่ใหญ่จ้ะเดี๋ยวไม่คิดงับขึ้นไปอีกก่อนจ้ะ
สายโดดมาหลายแห่ง
โดดบาดเดียวห่อหนามกัก
นี่ครับ
มีปลาดุกด้วย
สายโดดมันติดมาหลายมือนี่ ต้องเอาห่างน้ำไว้
แต่ปลาเนี่ย
บนเกือบ ที่เต็มติดแล้วครับ
เกือบเต็ม
ปลาดุกเอ็นนี่เพิ่นปลาดุกหน่อยปลาดุกเอ็น
ปลาดุกค่ะปลาดุก ดุกอ่อน
ตัวใหญ่มันอู้ใหญ่เลยครับ เด่นหลังนี่ครับผม
นี่ดีกว่า
มีอยู่เลย
น้องมาได้วันนี้ติ
ลงตุ่มบ่
น้องวันนี้ตินี่คือตีงแหละ เอามาตีเลย
จังว่าคือเป็นสิ่งเงียบ
นิดเนาะ
มิดชิด เอามาหลุดมือครับเห็นเงียบเงียบเพิ่นอาจสินิ่งก็ได้ครับผม คิก
ตีอยู่ตีอยู่
อันนี้เราตีกี่ตัว
ตีอยู่ ตีค่อยๆออกแล้วบ่
โอ้ปูหลาย ออกมาจากกิกโตงหันตุ้ยโหลด
เนาะ
ขึ้นตัวใหญ่อยู่โอ้ยขาดแล้วกับปูหลายปานโอ้ยทั้งไต่มันขาดกิก
ก็จังตีแห้งอยู่ โอ้พี่นะ
พูนะ
ฟอง
ขาดแซวซะเลยครับผม
โอ้ยลีอ่ะแล้วแต่อีปู
เอาปูก็เอา
ปลากั่งเหลืออยู่ตัวหน่อย
ปูก็เป็นปูดองแหละครับผม
โอ้คนโอบดีอ่ะ
<laughs> แปรรูปเพิ่นเลยครับผม
ขาดคักทีละ
ส้มตำยำใดขาดปูดองขาดรสชาติเลยครับ คันในใส่นี่โอ้
คือว่าจากเทหมองนี้เท
ตำเท่าไรก็บ่ยั่งครับผมแซ่บ
มาเทพี่เนี่ย เพราะว่าในตุ่มมันโตหน่อย แต่ในกระติกมันโตใหญ่
เนี่ยเพิ่นโดดออกเนาะ
แม่น กลุ่มคาดิ ในตุ่ม ตัวบ่ใหญ่ จ้ะ อันนี้มีแต่ปูเดี๋ยวเมื่อกี้เอาปูออกก่อน
จริงหน่อยหนึ่งบ่จิก
จ้ะ
โอ้ยก็ยังมีอยู่
ตีอยู่ มีความตีงตีงด้วยจ้ะ นั่น
มีความเคลื่อนไหวในตุ่มครับผม
ความเคลื่อนไหวอยู่เล็กน้อย นั่น เนี่ยก็หมุนไปหมุนมาอยู่ โอ้ยอีกปู
กระปูบ่เฮ็ด <laughs> โอ้ย
เวิงเวิงมีหยังแน่
เอารุ่นครับ
อุ้
อุ้
ย
ยพี่น้องหลังนี่มาคักแท้
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
มึงแน่ครับ ให้เบิ่งไกลๆครับปลา ปุ่นปลากังครับผม
ปลากั้งสวยๆจ้ะอีกระปูก็มีโอ้ห่ำเบิดเลยไอ้ ห่ำเบิดห่ำเบิดนะ
เอาพี่กี้จะสั้นแห้งไรเดี๋ยวเที่ยปลูกบ่ดี
เธอขาดบ่
นี่พี่น้อง
เด็ดดีเนาะหลังไหนเนาะ
เด็ดอยู่ครับ
โอนต้นแต่พี่น้องมั้งเนี่ยพุ่น
ปุ่นนะ
พุ่น
โอ้ยปลากังอะไรปลากังนี่ก็สุดยอด
จ้ะ
คือเก่าครับผมปุ่นนะ เอาสายโดดนี่เตรียมเลย
เตรียม
โอ้ยปลากังตัวงามเลย
อู้นั่นนั่นนั่น
เอาไปเลย
ปิดก่อน
นี่ มึงไงครับ โอ้ยสวยด้วยครับ
ปิดก็ได้จ้ะเอาอีกระบอก
เนี่ยเอามาอีก
นั่นไฟแห้งได้เพิ่นน่ะ โดดเก่งเนาะห้ายังอยู่จากหลังอ่ะสองหลังสุดท้ายเนาะ
แม่นครับเอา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 
หอดน้ำซะเนาะหอดน้ำซะ
เอาเอา
กูว่ามันเฉียดหมูพี่น้อง อุปกรณ์เนาะ
แม่นครับ
นี่
ดูหลังอีกสองหลังสุดท้ายครับผม
จ้ะ
อยู่พูดผลครับผมสองหลังสุดท้ายต่อกันไปนี่ครับผม
ลองสุดท้าย ที่ยังบ่ตีงยิงอยู่ไว้
บ่มีซีรีอยู่หลังนี้ น้ำนิ่งไหลลึกบ่เพิ่น แนวใด โอ้ย
ตากล้อง
โอ้ย
สมว่าบ่ตีง
หลังนี้แคนเซิลครับผมบ่มีเลย
กี่ปูสอง อีกระปูสองโต
ไปเก็บ เมาหลังนี้ครับผม
ถ่ายตีงบ่ได้
แต่ว่ามิดอยู่คือกันหลังมันหันบ่ถือครับผม
ถือกระปูอยู่สามโตหลังว่า
แม่นครับ
เดี๋ยวจะถือให้เบิ่ง
เป็นหลังนี้ครับผม
ทางนี้ก็มี
เป็นไดนอคือมิดทางนี้ โอ้แฟนบ่รอได้นี่
บ่รอแล้วอ่ะเมื่อวานมันลืมผูกตุ่ม เฮ้อ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก เอาแน่อยู่บ่จัก
สิรออยู่บ่จักสิใครอยู่บ่จัก
นั่น
โอ้ได้อยู่อ้ายได้อยู่
นั่นครับผม
สามแต้ม
ตามแต่
กั้งสามแต้มจ้ะ ได้อยู่จ้ะ หลังสุดท้าย <laughs> ใครแน่อยู่
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
จ้า
ซ้ำนี่พอเหลียวแรงเหลียวง่ายอยู่
ใครแน่อยู่จ้าหลังสุดท้าย
นี่ครับผม
ไปวัดไปว่ามาได้
การหาอยู่หากินน้ำบานก็จังซี่แหละครับผม
ถือว่ารออยู่จ้ะ
ตื่นเช้ามากก็หาแต่ไล่ไปหากินแหละครับผม
โอ้ถือว่าเต็มติ๊บนี่ไอ้ปากกะ
เนาะเป็นนะครับ เต็มกว่านี้ก็คือหล่นครับผม
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม ไปครับผมล้างไม้ล้างมือ จัดเตรียมของพากลับบ้านครับผม โอ้ผลงานครับผม รอบเช้า
ผลงานรอบเช้าวันนี้จ้า เด็ดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มานอยู่เนาะหน่อยนี่เนาะ
ครับผม
มาสองรอบกับมานสองรอบจ้ะพี่น้องยกโปะสองโปะเลยจ้ะ มันเจอบ้างเป็นบ้างปลากังหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ปลาช่อนกั้งปลาช่อนภูเขาจ้ะ หรือว่าเกือบเต็มกระติกจ้ะพี่น้องเนาะกระปู
ครับผม
โอ้
ใส่งาม
นั่นนั่นนั่น
เพิ่นลงไว้
นั่นนั่นสอง
นั่นเอาลุยก่อนลุยก่อนครับผมค่อยจะลุก ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
เปิดบ่ได้หึงเลยจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่เพิ่นหมุนลงล่างเนาะ
แม่นครับผม
ตัวบักนั่น นั่น ถือว่าหมานเกือบเต็มกระติกเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่อีปูน้ำนี่ก็เต็มหล่นจ้ะ
ครับ
ปูนี่ก็ประมาณครึ่งโลเนาะ
แม่นครับผม
ปูเป็นปูหินนะคะ จ้า งานเสาร์นี่เป็นเสาร์ของวันที่ 30 เนาะค่ะ 30 มกราคม 69 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำในเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้ะขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี่ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สิคูบอีก บ๊ายบายจ้า
เบิ่งบ่ถนัดครับผม
ขนาดบ่ได้เด้อโดด สายโดดเพิ่นโดดเก่ง นั่น <laughs> อีสะเดือด